ทำงานรัวๆค่ะ ก็ทำงานเก็บเงินค่ะ อะไรที่เป็นโอกาสที่ดีเราก็พร้อมรับเสมออยู่แล้วสำหรับหนูถือว่ายังพอดีอยู่ค่ะ ก็ยัง manage เวลาได้ค่ะ ขอรับทรัพย์ตลอดทุกช่วงวัยเลยได้ไหม <laughs> คือมันไม่ต้อง specific แต่ว่าขอรับทรัพย์ยาวๆเลยได้ไหมคะ จริงๆก็อะไรมาแล้วเป็นโอกาสที่ดีเราก็เปิดรับหมดอะค่ะ คือก็ไม่ได้ fix ว่าจะต้องเป็นแบบทางนี้ทางนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อะไรที่มันเป็นสิ่งใหม่ๆ แล้วเราจะได้เรียนรู้พัฒนาตัวเองหนูก็ open หมดเลย
ช่วงนี้งานรุมแน่นเลยเนาะณิชาเนาะ
ช่วงนี้งานแน่นมากพี่ณิชา
งานแน่นมากออกแบบ
ค่ะ
วัน
ค่ะ
ถามล้วนๆเลยตอนนี้
ก็ทำงานรัวๆค่ะ ใช่ค่ะ
กับการ manage งานในช่วงนี้ที่มันอาจจะหนักหน่อยค่ะพี่ณิชาต้องจัดการยังไงบ้างคะ
จริงๆก็สำหรับหนูถือว่ายังพอดีอยู่ค่ะ ใช่ ก็ยัง manage เวลาได้ค่ะ อืม อ๋ออาจจะไม่ได้7 วันขนาดนั้น <laughs> ก็คืออาจจะในหนึ่งวันเราก็จะมีเวลาพักช่วงเช้าได้ไปออกกำลังกายบ้างดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีเวลานอนมาร์กหน้า15 นาทีแล้วล้างออกก็มี
เออ เราช่วงนี้รับทรัพย์รัวๆเลยไหมคะ
<laughs> ก็ทำงานเก็บเงินค่ะใช่
ต้องมีตั้งเป้าหมายไว้ในช่วงนี้พี่ณิชากับการเก็บเงินกับการอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจริงๆก็ การเก็บเงินเป็นเป้าหมายที่ชัดที่สุดมาตลอดนะคะ <laughs> ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่ก็ทำงานแหละค่ะอะไรที่เป็นโอกาสที่ดีเราก็พร้อมรับเสมออยู่แล้วค่ะ
งาน
อะไรนะคะ
รับทรัพย์
ขอรับทรัพย์ตลอดทุกช่วงวัยเลยได้ไหม <laughs> คือมันไม่ต้อง specific แต่ว่าขอรับทรัพย์
ตลอดเลย
ยาวๆเลยได้ไหมคะ
มีเป้าหมายที่จะได้ซื้อของสิ่งใหญ่ๆเร็วๆนี้ไหมคะพี่ณิชา
โห
หรือว่าทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ไม่มีค่ะตอนนี้ก็ลุยกับงานแสดงแล้วก็เนี่ยค่ะงานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือว่างานแบบนี้ก็แบบรับทรัพย์จนแบบเมื่อยมือแล้ว
รับได้อีกนะคะ อย่า specific ค่ะแบบรับได้อีก
เรามีความเชื่อในเรื่องแบบ lucky in game อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่ได้คิดถึงตรงนั้นเลยค่ะก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆในแต่ละวัน
แต่ถ้าจะไม่ได้คิดแล้วตั้งแต่เราโสดก็แบบเกี่ยวไหม
งานคือ
มันแบบ อะไรแบบ lucky in game แบบ
เออ ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะเพราะว่าก็รู้สึกว่าตั้งแต่ต้นปีมาก็ทำงานแบบบินทำนู่นทำนี่แบบทำมาเยอะตลอดอะไรเงี้ยก็ ค่ะแต่ก็ happy นะรับได้อีกนะคะ
งานอินเตอร์เข้ารัวๆใช่ไหมคะ
<laughs> ก็มาเรื่อยๆค่ะก็ได้โอกาสใหม่ๆได้ลองทำอะไรใหม่
งานอินเตอร์เร็วๆนี้ ว่าที่ผ่านมามันต่อยอดเรายังไงบ้าง
ต่อยอดเรายังไงบ้างจริงๆหนูว่าสิ่งที่หนูได้เยอะมากๆคือการได้ลองทำงานกับทีมใหม่ๆคนใหม่ๆแล้วก็กับโลกที่เหมือนเปิดโลกเรากว้างขึ้นนะคะว่าที่อื่นเขาทำงานประมาณไหนระบบเขาเป็นยังไงแบบ เขาทำอะไรกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ได้ไปเห็นได้ไปอยู่ตรงนั้นมันก็เป็นประสบการณ์ที่หนูว่ามันก็หาซื้อไม่ได้อะค่ะ
หลายคนจะเห็นว่าณิชาไปใน part แบบแฟชั่นมากขึ้น
ค่ะ ก็ enjoy มาตลอดนะแบบว่าได้ลองทำอะไรใหม่ๆแล้วก็ได้เปลี่ยนลุคไปเรื่อยๆด้วยค่ะถ้าเป็นด้านแฟชั่นเราก็จะ enjoy กับการที่วันนี้เราไปลุคนี้วันนี้เราไปลุคแบบอีกแบบนึงอะไรเงี้ยเราก็ได้เปลี่ยน mood ไปเรื่อยๆ
เรียกว่าตอนนี้มูลค่าของความเป็นแฟชั่นของตัวเราก็สูงมากขึ้นถูกปะ
โอ้อันนี้ให้เราพูดไม่ดีมั้ง <laughs> แบบก็ยินดีรับเรื่อยๆค่ะจริงๆก็อะไรมาแล้วเป็นโอกาสที่ดีเราก็เปิดรับหมดนะคะใช่ใช่คือก็ไม่ได้ fix ว่าจะต้องเป็นแบบทางนี้ทางนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอะไรที่มันเป็นสิ่งใหม่ๆแล้วเราจะได้เรียนรู้พัฒนาตัวเองหนูก็ open หมดเลยใช่
เกี่ยวไหมกับก่อนหน้านี้ที่หนูบินไปเรียนภาษาเพื่อที่จะต่อยอดงานอินเตอร์
จริงๆก็ช่วยนะคะจริงๆก็ช่วยคือเหมือนเราก็ comfort มากขึ้นแต่ว่าพอเราเขาเรียกว่าอะไรเรากลับมาใช้ภาษาไทยตลอดมันก็อาจจะมีบ้างที่แบบ เราต้องแปลในหัว กลับมาต้องแปลนานขึ้นกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
มันจะมีผลต่อการแสดงไหมคะงานแสดงรับงานอะไรอย่างเงี้ยงานอินเตอร์มีไหม
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้อ่ะก็แต่ก็พร้อมรับทุกโอกาสละค่ะตอนนี้มันก็พูดไม่ได้ว่ามันจะเป็นอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องอนาคตอะเนาะ
อย่างงานอินเตอร์ถ้าสมมติได้แสดงอยากแสดงเป็นบทแบบไหน
โอ้ถ้างานอินเตอร์แบบไหนก็ได้ค่ะอยากลองทั้งนั้นเลยอืม
เอเชียหรือว่าแบบยุโรป อยากได้โซนไหน
ได้ทั้งหมดได้ทั้งหมดค่ะอะไรที่เราได้ลองเจออะไรได้ทำอะไรใหม่ๆมันก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วอะ
โอกาสใกล้หรือยังคะ
อะไรนะคะ
โอกาสใกล้ใกล้หรือยัง
ไม่รู้ตอบยากจังเลยเรื่องอนาคต <laughs> แบบว่าไม่สามารถพูดก่อนได้ค่ะอืม ก็พร้อมค่ะพร้อมค่ะนอนนอนมาร์กหน้ากับ peeling mask รอ
พูดถึงความสวยหน่อย
ค่ะ
ที่ลงรูปไปหลายๆคนก็ชื่นชมว่านี่แหละสวยต้องเป็นแบบนี้แหละอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกไงบ้าง
โหก็ขอบคุณค่ะแต่ก็ทุกคนก็มีความสวยไม่เหมือนกันแหละค่ะก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
แล้วรู้สึกไงคะที่หลายคนอยากสวยเหมือนณิชา
โอ้
ณตอนนี้
ทุกคนก็สวยของตัวเองนะแบบจริงๆแล้วเราก็แค่ ดูแลตัวเองล่ะค่ะนอนมาร์กหน้ากับ peeling mask อีกแล้ว
แล้วเรารู้สึกว่าเราสวยขึ้นด้วยไหมในความรู้สึกเราอ่ะอันนี้ชมได้ชมได้ในความรู้สึกเรา
ออร่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เอาไม่พูดได้ไหม
ชมไงว่าสวยขึ้น
ก็ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มีแบบมองกระจกแล้วมองว่าอุ้ยวันนี้สวยจังเลยมีไหมคะ
เหมือนเขาให้กำลังใจตัวเองไง
เออเอาไว้ให้กำลังใจตัวเองอะไรอย่างเงี้ยวันนี้สวยมาก
เราบ้าง
ก็แบบ
อะไรอย่างเงี้ย
ตอบยากว่าก <laughs> ไม่อยากเออก็รู้สึกว่าเอ้ยวันนี้ตื่นมาแล้วผิวดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีค่ะแต่ว่า อาจจะไม่ได้แบบว้าววันนี้ฉันสวยมากนะอะไรเงี้ยแบบอาจจะ <laughs>
ใช่ไหม
ค่ะ
อะไรยังไงเล่าหน่อยค่ะ
เป็นทริปปุบปับไปกับเพื่อนๆค่ะคือแบบ พี่เต้ยไปทำงาน
ค่ะ
แล้วก็มีเวลาเหลือก็เลยแบบชวนกันแล้วก็ชวนเพื่อนๆกันต่อต่อต่อไปเรื่อยๆแล้วอยู่ดีทุกคนก็ไปได้ค่ะก็เลยไปเลยแค่นั้นเลย
พอคุณปรับว่างตรงกัน
ใช่ค่ะงงนัดกันคือไม่ได้ไป
อ่า
ต้องไปแบบเนี้ยแบบ
พอปุ๊บทริปเหรอคะที่ไปแต่ละอย่างเราต้องคิดยังไงบ้างเพราะมันปุบปับมากไม่มีเวลาเตรียม
ไม่คิดอะไรเลยค่ะก็คือบินแล้วก็เอาตัวไปอยู่ที่นั่นค่ะแล้วก็ค่อยไปดูเอาว่า กินอะไร แบบเที่ยวที่ไหนทำอะไรกันดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างจะวันต่อวันมาก
ได้ไปเปิดตัวเปิดใจแบบเป็นไฮโซมีไหมคะ
ๆอ๋อ
เอออะไรอย่างเงี้ย
เออทริปนี้ค่อนข้าง ปล่อยแบบอีกทางหนึ่ง
อ่า
คือทางที่แบบอาจจะไม่ได้ดื่มอะไรเท่าไหร่เพราะว่าก่อนหน้านั้นถ่ายงานหนักมากๆค่ะแล้วพอไปก็เลยอยากแบบ
อ๋อ ชิลๆหรอ
นั่งหายใจไปเรื่อยๆริมแม่น้ำฮันอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเขาเรียกเป็นทริปกินปะใครพากินเต้ยหรือหนู
จริงๆก็สลับกันพาไปอะค่ะใช่เพราะว่าเราก็อยากกินให้เต็มที่กินอิ่มนอนหลับค่ะ
คนสวยกินจุไหมคะ
กินจุค่ะ
หรอ ดูไม่
หนูนะหนูกินเยอะ ก็อ้วนขึ้นนะคะ
แล้วเหรอ
อยู่แถวแถวนี้แหละค่ะซ่อนอยู่
กี่วันคะทริปนี้
4 วันมั้งค่ะ
เต็มอิ่มไหมคะ4 วัน
อะไรนะ
เต็มอิ่มไหม
เต็มอิ่มนอนเต็มอิ่มกินเต็มอิ่ม
พร้อมลุยงานเต็มที่ตอนนี้
ใช่ค่ะกลับมาก็คือชาร์จมาเต็มที่ค่ะ